สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง ก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรับถึง 10 มีนาคมนี้ แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาเลยได้เลยนะคะ ปรึกษาทุกปัญหาของชีวิต อย่างที่คุณต้องการที่จะได้คำตอบค่ะ พลังงานในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูพลังงานของทุกๆคนกัน ใครที่กำลังจะเข้ามาปลดล็อก รักแท้ในหัวใจของคุณ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นของเรื่องราวความรักนะคะ เรามาฟังดูกันว่าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คุณกำลังได้เจอกับใคร คนนั้นค่ะ ทำสมาธินะคะ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆ สบายๆ ชิลๆ สูดลมหายใจเข้าออก 2-3 ครั้ง เมื่อคุณรู้สึกว่า ได้ connection กับตัวเอง กับจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วจิตวิญญาณความรักความสัมพันธ์ ที่เป็นสัญญาจากธรรมชาติ หรือคลิปวิดีโอนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณความเชื่อมโยงระหว่างความรักที่ใครกำลังเข้ามาพบเจอกับคุณในชีวิตจริง เขาคนนั้นคือใคร เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของ Oracle ค่ะสำหรับนี้นะคะ นี่คือ The Universe ไพ่ Oracle Card เกี่ยวกับ Universe นะคะ จักรวาล และก็แรงดึงดูดอันมหาศาล ที่คุณกำลังเชื่อมโยง ที่คุณกำลังอธิษฐานไปแล้ว ใครกำลังเข้ามาปลดล็อกหัวใจรักแท้ของคุณค่ะ ขอพลังงานของจักรวาล Oracle Card ที่อยากจะสื่อถึงทุกๆคนค่ะ เขาคนนั้นคือใคร เรามาดูกันนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลย ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะจับยากนิดหน่อย เขาคนนั้นคือใคร สวยจังเลยค่ะทุกคน มันเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ นี่คือ The Universe ที่กำลังปลดล็อกความรัก รักแท้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนคนนั้นมี power พลังงานของความรักความผูกพัน คนคนนั้นที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็น energy พลังงานของความรัก ซึ่งเป็นความรักแบบ พิเศษ รักแบบมีความอบอุ่น ความคุ้นเคย ความรักที่เป็นการให้ และก็ความรักที่เป็นเรื่องของ Soul Connection เรียกว่าเข้าใจพลังงานความรู้สึกของคุณ เขาได้รู้สึกและก็ได้อธิษฐานถึงคุณเช่นกัน เหมือนเช่นที่คุณรู้สึกและก็คุณอธิษฐานถึงเขา เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่เขาคิดว่าเขาจะได้เจอคุณ เขารู้สึกมีพลัง มีความหวัง มีความสุข มีแรงบันดาลใจ มี passion เมื่อเขาได้คุยกับตัวเอง เขาได้พูดกับตัวเองว่าเขาต้องการสิ่งนั้น เขาทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตเขาพร้อมให้อภัยกับในอดีตที่ผ่านมา อะไรที่ตั้งใจ อะไรที่สูญเสียไปแล้ว เขาโฟกัสในอนาคต เขาเป็นคนใหม่ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกพิเศษ จงเรียกหาเขา เพราะเขาก็เรียกหาคุณเช่นกัน จงเรียกหาแสงสว่าง ความรักครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ขอบคุณจักรวาล เขาจะขอบคุณจักรวาลกับคุณค่ะ เขาจะขอบคุณกับบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอธิษฐานเขาขอไว้ ว่าโชคดีและมีความสุขมากๆที่ได้เจอคุณ ขอบคุณเขาที่ส่งคุณมาให้เขา แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าอึ้งทึ่งกับคำคำนั้นมากๆเลย เขาจะมาเป็นคนที่สอนให้คุณ รู้สึกว่าความรักของเขาจากสายตาจากดวงตา มันอบอุ่น มันเชื่อใจ มันไว้ใจซึ่งกันและกันได้ มันมีพลัง มันมีความสง่างาม ความรักของคุณส่งผลอิทธิพลสะท้อนในเรื่องของ guideline จากธรรมชาติ จากจักรวาล จาก Divine จาก Angel ในตัวตนของคุณและตัวตนของเขา เขานำแสงสว่างใหม่ๆ แสงสว่างจากดวงดาวมาให้กับคุณ คุณอาจจะอธิษฐานขอจากดวงดาว อธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณกำลังที่จะรู้สึกว่าค่ำคืนแห่งการมองไปยังท้องฟ้า ที่ค่ำคืนนั้นมันอาจจะเป็นเต็มไปด้วยดวงดาวที่สุกสกาว สว่างไสวทั่วท้องฟ้า แล้วคุณก็ได้รู้สึกถึงอธิษฐานถึงเรียกคนคนนั้นอยู่ในใจ ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร เขาเป็นคนที่จะปกป้องคุณด้วยเกียรติที่เขามีรักแล้วก็ทนุถนอมคุณดังดวงจิตดวงใจที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์แล้วพร้อมที่จะดูแล take care ความรู้สึกคุณและแคร์ความรู้สึกคุณใส่ใจความรู้สึกคุณมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณดึงดูด สิ่งที่คุณขอเกิดขึ้นจริง และก็เป็นไกด์จาก Universe จักรวาลด้วยนะคะ ที่คุณดึงดูดมา เขาเป็นคนที่เชื่อพลังงาน เหมือนกับที่คุณเชื่อเช่นกัน เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขาเป็นสื่อกลางไกด์ไลน์ของกันและกันขอพลังงานของไพ่ใครที่กำลังเข้ามาปลดล็อก ความรักแท้ของคุณในใจ ขอบคุณนะคะ ที่ออกมา Devil ใครคือคนที่จะเข้ามาปลดล็อกความรัก รักแท้ในใจของคุณ Ace of Wands นะคะ The Hangman ใครที่กำลังเข้ามาปลดล็อกรักแท้ในใจของคุณ คนคนนั้นเขาเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังแห่งความรักสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง แรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่ที่คุณกำลังพบเจอ เขาเป็นคนที่จะทำให้คุณออกมาจากวังวน สิ่งที่แย่ๆ สิ่งที่อะไรเดิมๆ เขาจะเชื่อมโยง connection กับความรู้สึกของคุณด้วย ให้คุณได้ออกไปจากอะไรที่มันทุกข์ อะไรที่มันเจ็บปวด จะไม่มีความเจ็บ จะไม่มีความเศร้า จะไม่มีความเสียใจ จะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความตื่นเต้น เป็นสิ่งใหม่ๆ ที่คุณรอคอยและต้องการ เขามีสัญชาตญาณความรู้สึกของความเป็นผู้นำ สัญชาตญาณในความรู้สึกของความเป็นคนดี จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่มีพลังในตัวเอง เป็นคนที่สะท้อนพลังบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของตัวเอง แน่นอนมีความเชื่อในเรื่องของดวงดาว แรงดึงดูด แล้วก็ความดีงามที่สำคัญมากๆ เขาเป็นคนเก่ง แม้ว่าหนึ่งถ้วย แม้ว่าในบางครั้งเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นคนที่เคยผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่เคยกลัวสิ่งใด กล้าที่จะทำ กล้าที่จะพิสูจน์ กล้าที่จะมีความรัก กล้าที่จะทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ปกป้องดูแล แล้วก็เทคแคร์คุณได้ เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง แล้วเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนสนุกสนาน มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเป็นเด็กในตัวเอง เขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณพลังงานของความรู้สึกบางอย่าง เขามีความเก่ง มีความชัดเจน มีความเป็นผู้นำอึดแล้วก็อดทน หนักแน่นเข้มแข็งในตัวเอง แต่มีสัญชาตญาณความรู้สึกของความสุข สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ สามารถที่จะเดินทางที่ไหนก็ได้ ท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ แต่ไลฟ์สไตล์คนคนนี้เป็นคนที่มีความพิเศษมากๆ คุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกว่าอึ้งทึ่งกับเขามากๆ ด้วยไลฟ์สไตล์แรงดึงดูด ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนเขาจะมาหาคุณ เป็นพลังงานของคนไกลคนแดนไกล แล้วก็คนที่โสดสันโดษมานาน หรือคนคนนี้ชอบชีวิตโสด ชีวิตอิสระ ชอบความสุข ชอบที่จะเดินทางคนเดียวก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางทำงานตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ nature ที่มีความ ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคและก็เสียใจ เขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาเห็นคุณ เขาจะรู้สึกอยากปกป้อง อยากดูแล อยาก take care ไม่อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดแล้วก็เสียใจ เขาจะรู้สึกว่ามีความ sensitive ความรู้สึกอ่อนโยน เวลาที่อยู่กับคุณ เขาจะไม่ทำ เขาจะปกป้องหัวใจของคุณ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องช้ำใจและก็เสียใจเหมือนในอดีตที่ผ่านมา เพราะคุณกับเขาอาจจะมี part ในอดีตที่เคยเสียใจแล้วก็เจ็บปวดของกันและกัน คนคนนี้มาพร้อมกับความตื่นเต้น passion แล้วก็แรงบันดาลใจ ทำให้คุณได้เห็นอะไรใหม่ๆในชีวิต ทำให้คุณได้เติบโตได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิต ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ท้าทายนะ เข้ามาส่งเสริมคุณในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านของการที่อาจจะไม่เคยออกไปไหน อาจจะไม่เคยชอบทำอะไรใหม่ๆ อาจจะชอบอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียว แต่เขามาเป็น energy พลังงานแรงดึงดูด ที่รู้สึกว่าคุณอยากที่จะเดินทาง อยากที่จะทำ อยากที่จะเริ่ม มันรู้สึกมีอะไรใหม่ๆเข้ามากระตุ้นคุณ เหมือนเขาเป็นอะไรบางสิ่งอย่างที่เข้ามาปลดล็อก ความรู้สึกของคุณ ปลดล็อกจิตวิญญาณของคุณ ให้คุณรู้สึกว่ากล้าที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเอง กล้าที่จะทำให้รู้สึกว่า อะไรที่ไม่เคยทำ รู้สึกอยากทำ รู้สึกมันตื่นเต้น รู้สึกมันมีพลัง เขาเป็นพลังบางสิ่งบางอย่าง ที่เชื่อมโยง ทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้น มีแสงสว่างในตัวเอง มีความสุขมากขึ้น มีอะไรที่แบบ ไม่ชอบความท้าทายมากขึ้น คือชอบด้วย energy ของตัวเองไม่ได้ถูกบังคับ ไม่ได้ฝืน ไม่ได้พยายาม นี่คือ nature ที่ออกมา แล้วเขาจะสร้างความเป็นผู้ใหญ่ให้กับคุณ ในอีกมุมมองหนึ่ง เขาเป็นคนที่ทำอะไร มีระยะห่าง มีเหตุและผล อาจจะมีความใจร้อน อารมณ์ร้อน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณและเขาก็สามารถที่จะคลิก flow แล้วเข้ากันได้ มันเป็นพลังงานที่ดี แต่บางทีบางครั้งมันก็รู้สึกมีความกังวล มีอะไรที่อ่อนไหวเซนซิทีฟของกันและกัน มีระยะห่างกันเกิดขึ้น มีความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างช้าๆ เกิดขึ้น เรียนรู้ซึมซับกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับว่าค่อยๆสนิทสนม ค่อยเข้าใจ ค่อยๆเชื่อมโยง เชื่อมต่อ อย่างช้าๆ แรกๆมันอาจจะรวดเร็ว มีเรื่องของการ spark เกิดขึ้น มีเรื่องของความเสน่หาอารมณ์อ่อนไหวเกิดขึ้น จนทำให้มันจะต้องมีเกิดเรื่องของการทิ้งระยะห่างในความสัมพันธ์ หรือ take time ในความสัมพันธ์ให้ช้าลงเพื่อซึมซับความรู้สึกภายในใจของคนทั้งสองคน ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ นี่คือ nature แล้วก็ธรรมชาติของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ะ ใครกำลังจะเข้ามาปลดล็อกความรักแท้ของคุณ Message แห่งความรัก คุณมีประตูแห่งกาลเวลาความรักด้วย Soul Connection และก็จิตวิญญาณของคุณ ใครกำลังเข้ามาปลดล็อกรักแท้ของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดมาก มีความกังวลจริงๆ แต่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็อดทนหนักแน่น มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ แล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักก็คือรัก เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อม เรียบหรูดูดี มีเสน่ห์ มีรสนิยมไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันกับคุณ อาจจะเป็นคนที่ทำโน่นทำนี่ตลอดเวลา เป็นคนที่ชอบเดินทาง หรือเป็นคนที่ขี้เบื่อ ดูขี้เบื่อ ดูอะไรน้อยๆบางทีบางครั้ง อาจจะเป็นคนขี้งอน เป็นคนที่ดื้อ แล้วก็ดื้อเงียบ แต่ก็มีอารมณ์ของความเป็นคนที่เข้มแข็ง อดทน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ ขออีกสักหน่อยค่ะ พลังงาน คนคนนั้นที่จะเข้ามาปลดล็อก เป็นคนที่มีความกังวล มีความคิดมาก มีความคิดเยอะนะคะ แล้วก็บางทีบางครั้งดูไม่ทำอะไรเลย เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่เซนซิทีฟ อ่อนไหว แล้วก็อ่อนโยน เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงอย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าเกิดในเรื่องของความรับผิดชอบหน้าที่การงานของเขา4เมษ The Emperor หมายเลข4นะคะ คนนี้เป็นคนที่คุณอธิษฐานเลย ตรงสเปคตรงหัวใจ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆ เป็นคนที่ตรงๆมีความชัดเจน แล้วก็ดูมีความอารมณ์อ่อนไหว เข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี บางทีก็ดูมั่นใจเกินไป บางทีก็ดูไม่มั่นใจ บางทีดูขัดแย้งกับตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ คุณอาจจะเจอใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่บอก และเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวจริงๆ ชอบให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ภายใต้พลังงานนะคะของตัวเองเขาอาจจะดูทำงานเก่งขยันขันแข็งและมีความรับผิดชอบสูงมากๆนะคะด้วยขึ้นเป็น The Emperor คนที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็คนที่จัดการทุกเรื่องในตัวเองอาจจะมีบริวารองค์กรที่จะต้องดูแลจัดการแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณด้วยอึดแล้วก็อดทนมากกว่าคุณแต่ว่าเป็นคนที่แข็งๆตรงๆนะแต่ก็มีความชัดเจนในตัวเองมากๆเช่นกันนะคะด้วยธรรมชาติคุณและเขามีรสนิยมและก็ไลฟ์สไตล์ที่เป็นไปทางเดียวกันเพราะว่าบางธาตุเดียวคนธาตุดินอย่างเด่นชัดนะคะดินน้ำแล้วก็ไฟแล้วก็ลม คุณอาจจะ รู้จักหรือ เขาคนนั้นอาจจะเป็นธาตุดิน คุณเป็นไฟหรือเขาเป็นดินคุณเป็นน้ำหรือน้ำกับน้ำหรือไฟกับลมแบบนี้ก็ได้เช่นกันมันเป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มีความยินหยางความต่างนะแต่มันมีความลงตัวนะคะคนคนนี้ดูขี้หึงดูขี้หวงนะคะอยากให้คนรักอยู่ภายใต้อำนาจภายใต้แบบ เหมือนกับว่าไม่อยากให้ไปเป็นของใครนะคะมีอารมณ์ของขี้งอนหน่อยๆนะคะเอาแต่ใจหน่อยๆนะคะบางทีก็ดูคิดมากคิดเยอะแล้วก็ลังเลมากๆแต่ดูแล้วถ้าเขามั่นใจเชื่อใจเขาก็สามารถดูแลทุ่มเทได้นะคะรักเดียวใจเดียวนะคะเป็นคนที่ ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาเหมือนกันไม่ชอบอะไรที่ชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์มากๆมีความแตกต่างจากคุณอาจจะเป็นผู้นำระดับ CEO ด้วยนะคะคนคนนี้ด้วยฐานะหน้าที่การงานแล้วก็การเงินของเขามีพร้อมทุกอย่างหรือเขาคนนี้ สมถะชิลๆสบายๆชอบธรรมชาติชอบทะเลอยู่กับต้นไม้อยู่กับสัตว์ว่ายน้ำเก่งนะคะหรือว่าชอบฟังเพลงชอบดนตรีนะคะมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าเล่นดนตรีเป็นนะคะด้วยไลฟ์สไตล์ของเขานะคะความอบอุ่นมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆเลยนะคะ มันเป็นบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคนนี้เข้ามามันเป็นพลังงานของ ความดีในตัวตนของกันและกันศีลที่เสมอกันและเป็นคนที่คุณอธิษฐานแล้วก็ขอไว้จริงๆนะคะด้วยของคุณและเขามี soul connection บางอย่างระหว่างกันและกันนั่นเองนะคะไพ่สวยงามมากๆนี่คือใครคนใดคนหนึ่งที่คุณดึงดูดที่คุณร้องขอที่คุณอธิษฐานแล้วก็จักรวาลส่งมาให้กับคุณเพราะคุณสั่นสะเทือนความรู้สึกพลังงานของการร้องขอออกไปและคุณก็จะได้พบเจอเหมือนกับว่าตรงสเปคตรงหัวใจอ่ะใช่เลยมีความเป็น คือดูดีมีอำนาจดูมีสง่าราศีนะคะอาจจะชอบ อาจจะด้วยลุคของความเป็นผู้นำผู้บริหารหรือความเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ทำให้รู้สึกว่า ชอบ control นะคะในบางครั้งนะหรือว่าทุกครั้งเลยทีเดียวแต่ก็ด้วยเขาชอบความมั่นคงอะค่ะเป็น The Emperor หมายเลข4ความมั่นคงเขามีความมั่นคงการเงินการงานความรักแล้วก็ครอบครัวเหมือนเขาจะต้องเหมือนกับมีความรับผิดชอบสูงมากๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามเขาจะมีความคิดเหตุและผลมีความเป็นผู้ใหญ่ มากๆ ทำนู่นทำนี่มีการจัดการตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบ อึดอดทนสูงมากๆเลย นั่นคือ nature พลังงานของเขา คือคุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกัน และคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน เพราะด้วยความรับผิดชอบของเขา ความรักเดียวใจเดียวของเขา ถึงแม้จะดูแข็งๆตรงๆนิ่งๆนะ แต่ ใช่คือใช่ รักคือรักจริงๆนะคะ พร้อมที่จะแบบ support ดูแล ถึงไม่ได้เป็นระดับผู้นำระดับ CEO แต่พร้อมที่จะ support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียว ด้วยพลังงาน nature ธรรมชาติแบบนั้น คุณจะมีไกด์บางอย่างจากตัวเอง หรือว่าธรรมชาติ หรือว่าความรู้สึกพลังงานอะถ้ามันใช่อะยังไงมันก็จะมีขัดแย้งมีอะไรกัน หรือมีความห่างกัน เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆซึมซับ ค่อยๆเข้าใจด้วยวันเวลา ต่างๆนานาทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งอบอุ่น ยิ่งมั่นคง เพราะว่าเป็น The Emperor ที่เป็นสี่ไม้เท้า เป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ นั่งอยู่บัลลังก์นี้ด้วยความสง่างามจริงๆ ด้านหลังเป็นอะไร 6 เหรียญ ถึงเขาจะดูแข็งๆตรงๆ มีความชัดเจน แต่เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะคะ ขี้สงสารคน เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือว่าช่วยเหลือผู้คน ทำนู่นทำนี่นะคะ แบบนี้ หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบทำทาน บางทีก็ดูทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ ด้วยลุคไลฟ์สไตล์ของเขา ยิ่ง ถ้าเจอเขาที่อายุมากกว่าคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นในช่วงวัยที่แบบ หาความ สุขของตัวเองมาในบั้นปลายชีวิตนั่นเอง นะคะ ก็นี่คือคนที่จะเข้ามาปลดล็อกหัวใจของคุณ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงหัวใจ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกับคนคนนี้ แต่ มันยิ่งนานวันยิ่งมั่นคง ยิ่งเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ แม้ระยะทาง ทุกอย่างที่เป็นเครื่องพิสูจน์ของกันและกัน นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดู Romance Angels นะคะ สัก 2-3 ใบ ขอพลังงาน Romance Angels ที่อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ Deception Very soon นะคะ คนคนนั้น Engagement คนคนนั้นนะคะ Calling in your soulmate เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณขอไว้ คุณและเขาต่างอธิษฐาน ต่างร้องขอซึ่งกันและกัน และคนคนนี้ชอบทำอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียด ในตัวตนของคุณ ขี้หึงแล้วก็ขี้หวง แล้วก็ชอบแบบชอบดูอะค่ะ ดูว่าคุณจะทำยังไง คุณจะเป็นยังไง ชอบเรียนรู้คุณแบบธรรมชาติ แบบไลฟ์สไตล์แบบธรรมชาติ บางทีชอบยั่วยุให้คุณโมโห อะไรแบบนี้นะคะ กล้องน่าจะสั่น แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ มีการ test คุณนะคะ ลองใจนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติก็ลองใจเรื่องของระยะทางคำพูดการกระทำการเงิน เรื่องของเงินอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ engagement คนคนนี้มาพร้อมกับการ commitment นะคะ มั่นหมาย จดทะเบียน หรือว่าการแต่งงานนะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้เหลือเกิน romantic feelings ความรักความสัมพันธ์ที่จะปลดล็อกหัวใจของคุณนั้น คุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละที่มาเป็นคู่ชีวิตที่ได้มั่นหมาย สามารถที่จะเปิดเผยความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้คนได้เห็นว่าความรักของคุณมั่นคงแล้วก็โรแมนติกในเอกลักษณ์แบบฉบับของคู่รักคู่หนึ่งนะคะ ที่คุณอยากที่จะ พบเจอความรักรักแท้ที่โรแมนติกจริงๆนะคะ แต่ระหว่างก่อนที่คุณจะเจอเขาแน่นอนเราจะต้องเจอใครที่เข้ามาเป็น คนที่ช่วงชิงนะคะ ความรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดทำให้เรารู้สึกกลัวนะคะ กลัวแห่งความรักความเสียใจเจ็บปวด ทุกคนต้องเจอ แต่คนสุดท้ายที่เป็นคนในชีวิตของคุณต้องเป็นคนที่ ตรงสเปคตรงหัวใจที่คุณอธิษฐานที่คุณขอไว้นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนเจอพลังงานแห่งความสุขความดีรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนจริงๆ และก็อะไรที่ได้ความรักรักแท้มันคุ้มค่ากับการรอคอย อะไรที่ได้มาง่ายก็ยิ่งจบง่ายยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจยิ่งเจ็บปวดนะคะ อะไรที่ได้มายากมันยิ่งมีคุณค่า อยากทนุถนอม อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ มีความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกกันแบบ romantic feelings แบบนี้ ด้วยกันตลอดไป อยากอยู่ใกล้ชิดนะคะ กันเสมอและก็ตลอดเวลาเลยทีเดียว ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักความสัมพันธ์ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ